สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และติดตามมันได้ทุกช่องทางเลยนะ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok Line แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของคลิปไวรัลที่กำลังเผยแพร่กันอยู่ในโซเชียลตอนนี้นะเรื่องการปะทะกันในสนามของแบรนดอน วิลเลียมส์กับคริสเตียน เอริกเซนในเกมที่นอริชเจอกับเบรนท์ฟอร์ดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหแล้วก็มีภาพที่แบรนดอน วิลเลียมส์ยั่วจัดสุดท้ายหันมาเห็นอ้าว เอริกเซนนี่ว่าที่วูบไปจากหัวใจวายแล้วกลับมาลงสนามได้เจ้าตัวก็เลยเปลี่ยนจากยั่วเป็นยิ้มแล้วก็กอดให้กำลังใจเอริกเซนบนพื้นสนามนั่นเองเป็นเรื่องที่น่ารักมากนะโดยสกายสปอร์ตไปสัมภาษณ์แบรนดอน วิลเลียมบอกเฮ้ยไอ้น้องตกลงมันยังไงยั่วจริงไหมหรือยังไงการแสดงหรือเปล่าอะไรนู่นนี่นั่นวิลเลียมให้สัมภาษณ์แบบนี้เลยบอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณเพราะว่าผมเนี่ยกำลังเลี้ยงบอลผ่านผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดไป1คนแต่ผมเนี่ยไม่เห็นหรอกว่าเป็นใครแล้วผมก็โดนดึงล้มลงแล้วเราเสียบอลในเกมบุกผมก็เลยยั่วโมโหมากหันไปกะจะไปเอาเรื่องแต่สุดท้ายเฮ้ย พี่อีริกเซนนี่ว่าและผมก็รู้ดีว่าการที่เขากลับมาลงสนามได้ครั้งเนี่ยมันส่งผลต่อตัวเขาและครอบครัวมากแค่ไหนกับเรื่องที่เขาเจอมาก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเขากลับมาได้แล้วผมก็เลยอยากจะกอดเขาเพื่อบอกเขาว่าขอบคุณมากที่กลับมาสู่สนามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คิดว่าเขาคงไม่ต้องการหน้าบึ้งๆของผมเขาต้องการอ้อมกอดของผมนั่นคือสิ่งที่ผมมอบให้เขาได้แล้วอาการของที่เขาป่วยเนี่ยไม่มีใครอยากจะเจอหรอกสุดท้ายเอริกเซนคือนักเตะระดับท็อปและกลับมาได้อย่างน่ามหัศจรรย์จริงๆนะและทีนี้นักเตะเพื่อนร่วมทีมก็มาถามผมว่าเฮ้ยตกลงยั่วจริงไหมเนี่ยผมยอมรับผมยั่วจริงแต่พอเป็นเอริกเซนผมลืมความยั่วแล้วก็อยากจะให้กำลังใจเขานั่นเองก็เป็นเรื่องน่ารักดีนะไปหาคลิปดูกันแล้วกันนะสำหรับคลิปที่แบรนดอน วิลเลียมส์เนี่ยนะแหมเกือบจะมีปัญหาคริสเตียน เอริกเซนสุดท้ายหันมาเอ้ยพี่เซนนี่ว่ะกอดสักทีกันแล้วกันนะและนี่จะทำอัพข่าววันนี้นะครับเรื่องราวน่ารักน่ารักก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วติดตามมาได้ทุกช่องทางเลย Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะครับพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่สวัสดีครับ